โดดแม่ โดดโดดโดดลงสีโดดลงสี ลงสีเออเออโดดเออค่ะแหละ ไปไปไป เอ้า นี่ยังวะ ฮัลโหลค่ะ เคอรี่บ่คะ บ่ได้สั่งหยังนะค่ะ ฮะกระเป๋าบ่คะ เอามาส่งอยู่หน้าปากซอยเด้อค่ะเดี๋ยวออกไปเอาส่งอยู่นี่บ่ได้ โอเคจ้าจ้าเดี๋ยวก็ออกไปอยู่ไสนี่ อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวย่างไปท่า จ้า เงินอยู่ไสวะโอ๊ยไปเลย ใส่ละเคอรี่ โอ้ ขอบคุณค่ะอุ้ย เดี๋ยวโอนให้นะคะไม่มีเงินสด โอเคบ๊ายบาย เสียของเฮือจังได๋ให้แม่บ่เห็นวะ
มานี่ก็ลูก อังหันแม่เห็นรถเคอรี่มาส่งสั่งหยังอีกล่ะ
กระเป๋าค่ะ
จักบาทล่ะ คือจังหาแต่แนวซื้อแท้
เขาลดราคาแม่ความจริงมัน4,500หนูซื้อมา500เขาลด4,000แมน บ่ถ้าราคาเต็มนะบ่มีทางซื้อบ่เลย
บ่มีทางซื้อ บ่เลย
500ก็แพงคือเก่าหั่นตัวซื้อแต่แนวบ่เป็นประโยชน์หนีไปหาเฮ็ดเวียกไป
จ้าแม่ ตกใจเบิด นึกว่าจะตัวบลอด ฮัลโหลติ๊กมาเล่นเป็นหมู่หน่อยไม่มีหมู่เลยเหงามาก
เออเออเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอเคโอเค
จ้ารีบมาจ้าบิดมาเลยแง้นๆเลยโอเคจ้า โอเค
จะไปไหน ไปด้วย
จะไปด้วยเหรอ ไปสิ มาแล้วจ้า
คุณหมองนางบอก มามุงกูไปสิคุณหมองนางวะ อุ้ย ตก
ซื้อกระเป๋าใหม่ปะ
ฮะเห็นเหรอ อุ้ยคือเห็นอะอุตส่าห์ว่าจะบอกอวดละเด้
โอ้ว่าจะบ่ไหว
จ้ามันตก กับบ่แพงด้วยล่ะซื้อมา4,500เอง
แต่ว่าเราก็บ่ทันได้ถามเดะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยินดีนำเสนอ โอ้ย ความจริงกับราคาเบาๆเองเด้ เฮาก็ว่ามันก็แค่เงินเศษส่วนนิดหน่อยของเฮานะ ความจริงก็อยากซื้อมา10ใบแต่ว่าบ่มีคนใช้นำ กับ เบาๆ
อุ๊ยเราก็อยากได้คือกันอะให้เราบายเบิ่งแหน่เด้อ อุ๊ย คืองามแท้อะ
พอพอพอจะเป็นรอย
อีแม่ก็ต้องใส่ โอ้ย ยังทรมาน โอ้ย
เอาสิไปใส่
สิไปส่งบักกูดมีหยัง
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเพื่อนรัก
อุ๊ยขาดขอบักกูดแหน่สิไปสระผม
บ่ได้ของซื้อของขาย
อ๋อขอส่ำนี้ก็บ่ได้เนาะ
โอ้ยอยากเด็กไปหาเก็บเอาล้างของน้ำเพื่อนเอื่อยนะขางโทขี่นะปุ๋ยสันดีบนตัว
เอี้ยสกปรก
โอ้ยฝรั่งผู้จักปุ๋ยสันดีซะแล้ว
หอนนอว่าบ่ หอน อากาศเมืองไทยมันหอนจริง หอนหอน
อุ๊ยกระเป๋างามเนาะอันนี้ฉันก็เคยเห็นเด้เขาขายอยู่ในเน็ต4,500แม่นบ่
อีหยังอีหยัง4,500มาแต่ไสจ๊ะซื้อมาตั้ง10,000เอาหยังมาเว้าเอาหยังมาเว้าขอร้อง
บ่จริงมันแค่4,500
ก็บ่ฮู้ติพอดีซื้อมาในช็อปแท้ กะประมาณหมื่นต้นๆนี่แหละ เนาะ เนาะ ความจริงซื้อมาก็บ่ได้อยากได้ดอก แต่ว่าพอดีแบบเศษเงินมันเหลือ ก็พอดีพ่อให้เงิน100,000ก่อนออกจากบ้านถ้าใช้บ่เบิดก็บ่ได้กลับบ้านนะ ก็ซุมื้อนี้ก็บ่ได้เมือเรือนดอกเพิ่งได้เมือนี่แหละได้มาซื้อนี่ ประมาณ10กว่าใบก็ซื้ออยู่
โอ๊ยปัญญาอ่อน ไปดีกว่า
ไปเลยไปเลยบ่มีเงินซื้อก็อย่าเว้า
เอาโอมึงคือบอกมันว่า10,000คือจั่งมึงซื้อมา4,500อีก
กูบ่มักมันซื่อๆนี่ล่ะ เห็นหน้ามันละปวดขี้ไหม มึงเห็นหน้ามันว่าหันบ่ล่ะอีสากูเห็นเลย บอกตรงๆ
เออสงสัยมันฟ้าวหนีไปขายบักกูดมาซื้อคือมึงมั้ง
ป้าไปกินหวานเย็นหลานยายรวย หิวพอดีด้วยอันละ2 บาทอะ
ไปติล่ะหิวพอดี
ไปนั่งไปนั่ง
ได้กินจักอันสองอันคือสิมีแห้งเนาะไป
แต่ว่าเฮาว่าอันละ2 บาทนี่มันแพงโพดดิคือบ่ขายอันละบาทวะ
โอ้ยนี่แค่อันละ2 บาทมึงไปต่อเขาอีกเนาะที่กระเป๋าเป็นพันมึงยังกล้าซื้อเลย
เออหน่ามึงของมันต้องมีไปไปไป ไปละ